สวัสดีค่ะ เป็นไดพี่มอด
ครับ
เป็นจังได
ก่อนมิกไม่ลาตอนนี้มิกได้บีตายไป3ตัว
มิกตาย ส่งกำลังใจพี่มอดเนี่ย
คือเก่า
พี่มอด
ก่อนอื่นก่อนส่งกำลังใจบอกไม่บีก่อนสิซ่อมไปจักบาท
พี่มอดแล่นประมาณ5 กิโลล่ะแต่ว่าแม่บ่รู้ว่าแม่จะเบิดหลายปานใด
แม่บีบ่ได้เรียนแต่ว่าตอนนี้คือขึ้นยากแล้ว
แม่น
เรียนอีกขึ้นยากอะไรก็เรียน แล้วไปก็ไปเรา
ไปกันเลย เอามาเปลี่ยนข้าวเดี๋ยวหมด
ไม่ที่นี่ แต่ว่าที่เก่าเต้หมดก็ได้
แถว
ผมบ่ได้ขึ้น เรื่องนี้ผมบ่ขึ้นยากเลยผมขึ้นยากตั้งแถบ แถบในโตยากสุดเลยครับ แรงใส่เวลาสุดเลยตัวเนี้ย
ตอนนี้พี่น้องเขากำลังเริ่มทยอยมาค่ะ มื้อนี้งานฟรีค่ะ3 วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ แล้วก็เพชรลำเพลินค่ะ3 วงบนเวทีเดียวค่ะมื้อนี้ เป็นงานฟรีนะคะ งานเฮ็ดบุญหาพ่อสงกรานต์นามนสาค่ะ พ่อบอสโจค่ะ มาเด้อจ้ะมา กันหลายๆค่ะอลิสมาดูใครมาเนี่ย
แม่เองแม่เอง
เป็นหยัง
เข้าไปเลือกแต่ ไปละไปเลยจอขาด มันว่ามีกันเก้าอี้ด้วยต้อง
นี่ไปหาพี่อิงนู่นน่ะ ไปหาพี่อิงไป หาพี่อิงเลย
แม่นี่จะไปเลย
ฮะ พ่อนนท์จ้ะพ่อนนท์ไปเอามิกพังมิกตายไปยืมมิกจาก รัตนสิน ขอบคุณ
พี่สีลองได้ค่ะ
หมอลำรัตนสินนะคะ แมน
วงหนึ่งวงสองแล้วก็ตัวเล็ก
แมนมีโตสเปรย์ล่ะกับพัง จ้าแต่ว่าใส่ได้อยู่ ใส่เสียงใส่หยังได้อยู่
ลองได้ปะคะ
ลองได้ตอนเนี้ยแต่ว่ามันเป็นคนละโตกันพี่มอนก็เลยอยากได้โตที่เคยใส่
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
ถ่ายเสร็จแล้วพี่ต่ายกลับไปแล้ว
กลับแล้วพี่ต่าย
แมนป้าเราต้องไปงานต่ออีสานลำเพลินอ่ะ ป้า ไปประมาณตอน2 ทุ่มนี่แหละ <laughs> กินข้าวกันยังเนี่ย
ไปแล้วค่ะ
<laughs> FC เริ่มมาหลายแล้วค่ะใกล้จะเต็มสนามแล้วค่ะ ฝากหนังค่ะ 17 กรกฎาคมนี้ค่ะ คายอ้อทุกโรงภาพยนตร์
ไอจิมถ่ายไหมจิมถ่ายกับพี่อุ้ง ไอจิมถ่ายไหม มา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 เร็ว ขอบคุณค่ะน้องแม่ขอบคุณจ้าแล้วไปถ่ายกับพี่อุ้งไป น้องกลัวไหม ขอบคุณค่ะพี่ด้วย
ลองจากเพลงมือเนี่ย
สองเพลงจ้ะ
เอา สองสอง สองสอง ใส่โอ้ <laughs> ว่าฉันได้ถอดสวยอยู่
ถอดก็ได้ค่ะ
ว่าฉันได้ถอดสวยอยู่
ไว้คำสิบอกน้ำขึ้นหน้าที่คอการแสดงไว้
<laughs>
เมื่อมืออื่นเศร้าอยู่แล้วค่ะ อื่นเศร้ายังดิ
มื้อนั้นเราก็ถอดไอ้ใส่จนว่าแจ้งหมดแล้ว
มากลับบ่ตกเลยเนี่ยค่ะ
เออ สวยประคำเหรอ โอ้ ปาด พี่ล้นคือหล่อแท้
โอเคครับป้า standby นะ
พอ นนสัน
เจ้าไปเรียนซี่ไฟ
ว่าอย่างง่ายมาพี่ก็ได้จ้ะจอดข้างเวที
เดี๋ยวเราไปหาไม่แล้วถ่าย
เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่เป็นเสียง จ้ะ
ของมาเบิดเลย
แม่นบ่
ผีคายอ้อมาตั้งใจนี่ ผีคายอ้อก็ต้องเอาหัวลงแบบนี้ มานี่มานี่มานี่